สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับพี่น้องครับ อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ เป็นผู้เว้าผู้จาสู่พี่สู่น้องได้ฟังกันคือเก่านะครับ มื้อนี้อยู่กับทีมงานลิลลี่การเกษตรครับ อยู่กับโกเบ โกเบลโก้ HK 200 นะครับ มัคทรี-1 พี่น้อง สวัสดีไปยังทีมงานสู่ผู้สู่คนนะครับ บ่ว่าสิเป็นโชเฟอร์แมคโคร ผู้บ่าวหนุ่ม หรือว่าทีมงานหกล้อสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ทีมงานลิลลี่การเกษตรนะครับ มัคทรี-1 รถขุดในตำนาน คุณปู่นะครับ อายุอานามกะ โอ้ บ่แม่นสิเบียดเบียด 40 ปีแล้วบ่พี่น้องนะครับ 30 กว่าปีแล้วมั้งรุ่นนี้นะครับ เอา NPR ครับ เฮียเสง ดั้มซิ่ง เอา เหยียบสุดๆ ครับ ย่านล้มนะครับ ย่านล้มต้องเหยียบจักหน่อยครับ ไป เริ่มมีอาการอยากบวมจักหน่อยแล้วพี่น้องนะครับ ทีแรกบ่ค่อยดังเท่าใดเด้รถ เอาไปมาเริ่มสิดังกันจักหน่อยแล้วครับ เริ่มสิแต้กันแล้วครับ เริ่มสิแต้กันแล้ว ดินเริ่มบวมครับ อเมริกานะครับ 175 ครับ JO 74 ช.รุ่งเรือง สำหรับเจ้าโกเบโก้นะครับ ใส่เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบนะครับ Direct Injection Turbo ครับ 6D31 นะครับ ปั๊มใส่ K3V 112 พี่น้อง น้ำหนักนี่ 19 ตันนะครับ รุ่นนี้พี่น้อง สำหรับปุ้งกีก็ 0.83 ลูกบาศก์เมตรครับ บูมอาร์มพิเศษนะครับ รุ่นนี้ ช่วงล่างใบแท็กก็70 เซนนะครับ ใส่โรลเลอร์7 ลูกนะครับ แคเรีย2โตครับพี่น้อง ช่วงล่างนี่ไฮแดกนะครับ ไฮแดกไฮดัก เครื่องยนต์ก็ มีควันนิดๆนะครับ แทบจะมองไม่เห็นพุ่นละพี่น้อง ผู้จัดนักจัดเตรียมให้ทีมงานกับโชเฟอร์หนุ่มนะครับ วันนี้โชเฟอร์หนุ่มนะครับ โชเฟอร์ ทางยโสพุ่นละพี่น้อง ลอกไข่หน้าโอ้ยลอกคู่สาครับลอกคู่สา <laughs> ลอกเอาคู่สาเก่านะครับ ที่ยังเป็นคู่อยู่นี่ แต่ว่าสานี่ถมไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังหลุบอยู่นะครับยังเป็นหลุบอยู่ เดี๋ยวลอกเอาคู่สาออกไปถมทีซะก่อนนะครับเหลือซ้ำใดก็จังสีได้มาไล่ถมให้หน้าอีกนะครับเพราะว่ามันยังหลุบอยู่ รถดำแลน4 คันคือเก่าพี่น้องนะครับ นี่เดี๋ยวนี้ก็ไปถมทีของเจ้าของหน้านี่แหละพี่น้อง ในบ้านเฮาพุ่นละ เพิ่นว่าเอา100 เที่ยวนะครับ เอา อากาศก็บ่ถึงกับร้อนพี่น้อง นะ นี่ลมกระโชกมาเย็นๆอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้สิเที่ยงแล้ว มา ระยะทางก็ เบียดกิโลพุ่นละพี่น้อง สำหรับระยะทางที่แล่นไปถมนะครับ สายหล่อสายลั่น เสียออด จัดเต็มอุ้มครับ ยืนอยู่เทิงภูสานี่ก็ได้เปรียบนะครับ ถือว่าดีทีเดียวนะครับ ไปเสี่ยบอยครับ เดก้า 195 ครับ แต่งหล่อแต่งสวยครับ แต่งหล่อแต่งซิ่งพี่น้องนะครับ โอ้ ลมก็แฮงพี่น้องเอ้ย บางเทื่ออาจจะจวดๆ จัดๆ แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ลมนะครับ ดินสวยๆ ครับ ผสมหินนะครับ ลูก ไป เดี๋ยวตามไปเบิ่งหม่องเพิ่นเทนะครับ ในบ้านนะครับ พี่น้องครับ ถมที่ ขยายพื้นที่นะครับ คูโบต้า L4508 ของ นายยัดนะครับ เสี่ยวัดสายล้อสายลั่น นะครับ เดก้า195ครับ
เดี๋ยวเลยนะแต่อยู่นะ
เออ
อยู่นะไปแก้เอานั่นเอา ได้รถอีแต๊ก
เออ
ของเอา
<laughs> ดินคู่สานะครับ ขุดเอาคู่สา ม้างคู่สามาถมนะครับ ระยะทางก็ บ่น่าจะถึง1 กิโลละมั้ง นะครับ ของป๋าวึมนะครับ หน้า คู่สากับคู่สาเพิ่นละ เห็นพี่อาครับ กอรุ่งเรืองทรัพย์ ป๋าเสงดั้มซิ่งนะครับ เฮียเสงดั้มซิ่ง แรงที่สุดในทีมงานครับ NPR
โอ้ พอแบบนั้น ของบ่ปีมันต้องคันใหญ่เนาะ มันรุ่นกลางๆ บ่ของมันน่ะ
อันนั้นมันเพิ่นบ่แล่นดอกงานเที่ยว
เออ
มันรถคันใหญ่เด้
เออ
เพิ่นบ่แล่นเด้งานเที่ยว เพิ่นเอาไว้ถ้าแล่นแต่งานเหมาเด้นั่น
โอ้ มันต้องงานเหมาครับ คันเฮางานเที่ยวมันต้องรุ่นนี้มัน
แม่น งานเที่ยวมันต้องรุ่นนี้
เออ ใส่บ่หลายเนาะ
แม่น อันนั้นมันกระบะใหญ่ กระบะใหญ่ คันเฮาสิใส่น้อย เขาก็ว่าได้น้อยบาดนี้
เออ เดี๋ยวไปกดอยู่เลย ว้าย คือใส่น้อยเดี๋ยวบ่
แม่น เออ รถคันบักใหญ่มาใส่น้อยแท้ บัดนี้ว่า
นี่ก็ได้ว่าดิ
นั่น ช.รุ่งเรือง มาอเมริกาตอนเดียวครับ175ครับ175 <laughs> ปลาบีนี่โหดโหด <laughs> โอ้มึงคือเอียงแรงแงแท้ สมอครับตอนเดียว เสียบอยครับ งานถมทีพี่น้องมื้อนี้กับทีมงานลิลลี่นะครับ100เที่ยว ทำเลย โอ้บ่ได้บ่ได้ ดำโลด ก็ติดเลยลั่นสุดๆครับ เสียบอย อีกนิดเดียว นะ สายไฟเด้อ โอเค <laughs> สายลั่น เสี่ยออดสายลั่น <laughs> เอ๊ะ เออ เออ โอ้ โอ้ <laughs> แรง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  NVR เนี่ย แต่คันแรงแรง ลั่นลั่น คูโบต้า45ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันครับ ขอบคุณพี่น้องพวกเขามาเบิ่งมาชมนะครับ อยู่กับทีมงานลีลีการเกษตรมื้อนี้นะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนพี่น้อง
ตั้งกล้องเลยตัวนี้
สวัสดีครับผม